สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอโรคที่น่าสนใจโรคหนึ่งนะครับ ที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวนะครับ นั่นคือภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกั้น หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Obstructive Sleep Apnea หรือเรียกว่า โอ เอส เอ นะครับ ภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกั้น เป็นภาวะที่เกิดจากการตีบของทางเดินหายใจส่วนบนขณะนอนหลับ เกิดจากการหย่อนตัวของกล้ามเนื้อช่องคอ ทำให้อุดกั้นลมหายใจบางส่วน หรืออาจอุดกั้นลมหายใจทั้งหมด ทำให้ระดับออกซิเจนในร่างกายต่ำลง สมองจึงได้รับออกซิเจนลดลง ส่งผลให้สมองถูกปลุกให้ตื่นนะครับ เพื่อเริ่มการหายใจใหม่ เมื่อผู้ป่วยหลับก็จะเกิดเหตุการณ์อุดกั้นลมหายใจบางส่วนหรือทั้งหมดสลับกับปลุกตื่นตลอดทั้งคืน ผลเสียต่อสุขภาพของภาวะนี้คือการเพิ่มความเสี่ยงและเป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้แก่ หนึ่ง โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมองเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต โรคหลอดเลือดหัวใจ ได้แก่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคเบาหวาน นอกจากนี้อาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า โรคสมาธิสั้น เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ รวมถึงก่อความรำคาญต่อคู่นอนจากเสียงกรนที่ดัง ที่สำคัญนะครับ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขณะขับรถ หรือขณะทำงานจากการหลับในเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนร่วมด้วย ภาวะโรคนี้นะครับ พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ความชุกของโรคนี้ในคนไทยประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคนี้ได้แก่ ความอ้วนหรือภาวะน้ำหนักเกิน รอบคอใหญ่ อายุที่มากขึ้น โครงสร้างรูปใบหน้าและคอผิดปกติ กลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม ต่อมทอนซิลและต่อมอะดีนอยด์โตนะครับ โดยเฉพาะในเด็ก มีประวัติครอบครัวเป็นโรคนี้ นอกจากนี้ยังมีโรคต่อมไร้ท่อบางชนิด เช่นภาวะไทรอยด์ต่ำ ภาวะร่างกายผลิตโกรทฮอร์โมนมากผิดปกติ รวมถึงการสูบบุหรี่และโครงสร้างจมูกผิดปกติ และจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ ยังเป็นสาเหตุปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะโรคนี้เกิดขึ้นได้ครับ อาการของโรคนะครับ มักจะทำให้เกิดอาการนอนกรนเสียงดัง คู่นอนพบการหยุดหายใจเป็นช่วงๆได้ สำลักน้ำลาย และสะดุ้งตื่นบ่อยๆ บางครั้งอาจปัสสาวะกลางคืนบ่อย นอนกระสับกระส่าย ตื่นนอนตอนเช้าไม่สดชื่น ปวดหรือเวียนศีรษะช่วงเช้า ปากคอแห้งช่วงเช้า ง่วงนอนในเวลากลางวันขณะทำงานหรือเรียนหนังสือ ไม่มีสมาธิหงุดหงิดง่าย ขับรถหลับในนะครับ บางคนนะครับทำให้เกิดโรคหัวใจ หรือโรคสมองเดิมนะครับ มีอาการแย่ลง เช่น ความดันโลหิตสูงควบคุมไม่ได้ การวินิจฉัยอาศัยการซักประวัติจากผู้ป่วยนะครับ การตรวจร่างกายของแพทย์ เช่น การวัดความดันโลหิต การวัดรอบคอ น้ำหนัก รวมถึงการตรวจทางหูคอจมูกอย่างละเอียด และที่สำคัญนะครับ การตรวจความผิดปกติขณะนอนหลับ หรือ Sleep Test ซึ่งเป็นการตรวจมาตรฐานที่สำคัญอย่างยิ่งในการช่วยสนับสนุนการวินิจฉัยภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกั้นนี้นะครับ การตรวจ Sleep Test นี้ยังสามารถบอกความรุนแรงของโรค แล้วช่วยแยกภาวะโรคนี้ออกจากภาวะนอนกรนธรรมดาได้อีกด้วยนะครับ ความรุนแรงของโรคจะอาศัยดัชนีของการหยุดหายใจและการหายใจแผ่วนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า เอ เอช ไอ หรือ อาร์ ดี ไอ หากค่าดังกล่าวนี้นะครับ มีมากกว่า ห้า ครั้งต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นโรคระดับน้อย ถ้าเกิน สิบห้า ครั้งถึง สามสิบ ครั้งต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นโรคระดับปานกลาง และถ้ามากกว่า สามสิบ ครั้งต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นโรคระดับรุนแรงครับ ส่วนการรักษานะครับ ที่สำคัญก็คือโรคนี้สัมพันธ์กับโรคอ้วน ดังนั้นผู้ป่วยทุกรายนะครับ ที่มีภาวะอ้วนหรือโรคอ้วนนี้ ควรจะต้องลดน้ำหนักนะครับ โดยการออกกำลังกายและควบคุมอาหาร การปรับพฤติกรรมก็สำคัญนะครับ ได้แก่การงดเครื่องดื่ม และยาที่มีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง เช่นยานอนหลับ ควรปรับเปลี่ยนท่านอน เช่น นอนยกหัวสูง หรือนอนตะแคง ก็จะช่วยทำให้ภาวะหยุดหายใจลดลงได้ การรักษาที่สำคัญที่สุดคือ การใช้เครื่องช่วยหายใจอัดอากาศแรงดันบวกนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ซี แพป เป็นการรักษาตามมาตรฐานหลักนะครับ เพื่อช่วยให้ทางเดินหายใจกว้างขึ้น นำอากาศจากภายนอกเข้าสู่ร่างกาย เพิ่มออกซิเจนเลี้ยงร่างกายมากขึ้น หากรักษาด้วยเครื่องช่วยหายใจนั้นไม่ได้นะครับ อาจพิจารณาทางเลือกอื่น เช่น การใช้อุปกรณ์ในช่องปากคล้ายฟันยาง เรียกว่า oral appliance เพื่อช่วยเปิดทางเดินหายใจได้ สุดท้ายนะครับ หากการรักษาทั้งหมดไม่ได้ผลนะครับ อาจพิจารณาการผ่าตัดนะครับ ซึ่งได้ผลในผู้ป่วยบางราย โดยการผ่าตัดนี้จะเพิ่มขนาดทางเดินหายใจส่วนบนให้กว้างขึ้น และแก้ไขลักษณะทางกายวิภาคที่ผิดปกตินะครับ หากท่านหรือผู้ใกล้ชิดนะครับ มีความสงสัยว่าเป็นโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกั้นนะครับ สามารถปรึกษาแพทย์ของท่าน เพื่อส่งเข้ารับการตรวจความผิดปกติขณะนอนหลับ หรือ Sleep Test ได้นะครับ เพื่อจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง และวางแผนการรักษาได้อย่างเหมาะสมนะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่งานตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ